สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ เช้าวันพุธนะครับที่ยนต์จูนนิ่งนี่ครับมีหนึ่งคันเข้ามานะครับ NISSAN BIG-M นะครับซึ่งเป็นรถคาร์บูเรเตอร์ ของชอบของอาจารย์ใหญ่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์ใหญ่กับลูกค้านะครับแต่นี้เดี๋ยวผมว่าผมมอบหน้าที่ให้อาจารย์ใหญ่เลยดีกว่าเรื่องคาร์บูเรเตอร์นี่ผมไม่ถนัดเลยนะครับผมให้อาจารย์ใหญ่เล่นเองตั้งแต่ต้นจนจบเลยดีกว่านะครับเชิญเลยครับ ครับ
ครับ จากเสียงเครื่องยนต์นั้น อากาศรั่วแน่นอนแล้วคันนี้ก็ต้องตั้งกระหึ่มไว้ ตั้งให้รอบเครื่องสูงไว้เพื่อป้องกันเบาดับ แต่ผมว่าถ้าวิ่งวิ่งไปนะถ้าเจอเบรกกระทันหันมันดับแน่นอนอยู่แล้ว มันดับหรือเปล่าต้องให้เจ้าของรถแนะนำตัว
ครับ
การซ่อมคาร์บูเรเตอร์เราจะทำให้ดูอย่างสม่ำเสมอนะครับ ท่านที่อยู่ไกลจังหวัดไหนแล้วแต่ไม่จำเป็นต้องขับไปที่ตาคลี ถอดคาบูแล้วก็ส่งมาที่ตาคลี แนะนำอย่าแกะ คือหลาย ๆ ท่านเนี่ยแกะมาแล้วอุปกรณ์ไม่ครบ เราต้องมาดัดแปลงมันจะเสียเวลาเยอะ โดยเฉพาะคาบูของมิตซูเป็นต้น อะไรอย่าหายาก เพราะฉะนั้นเราต้องดัดแปลง ของยุโรปมาใส่แทนบ้าง ของญี่ปุ่นมาใส่แทนบ้าง ตรงนั้นจะเสียเวลาเยอะ แนะนำอย่าแกะ ถอดทั้งลูกเราส่งไปเลย แล้วเดี๋ยวเราจัดการให้
เดี๋ยวขออนุญาตอาจารย์ ถ้าลูกค้าหรือช่างแกะแล้วแต่ทำไม่จบ ก็ต้องประกอบให้อยู่สภาพเดิมถึงจะส่งมาให้ใช่ไหมไม่ใช่มาเป็นกรอบ มาเป็นกระบุงเลยนะไม่เอานะครับไม่เอาเพราะว่าเสียเวลาเยอะค่อนข้างผมเห็นหลายคนเลยส่งมาเป็นกล่องเลย กว่าเราจะเริ่มกลับเข้าไปแล้วว่าดูว่าปัญหาจริงๆมันคืออะไรเนี่ยโอ้โหเสียเวลาเป็นวันนะครับก็ฝากเอาไว้เนาะโอเคครับเชิญครับ
คือเขี้ยวตัวเล็กนิดเดียวไอ้นี่นะแต่เราเสียเวลาวันหนึ่งอะแต่งไม่เสร็จนะ เราต้องแต่งเขี้ยวขึ้นมา ต้องสร้างขึ้นมาใหม่ มันเสียเวลาบางคันก็3 วันก็มี เพราะฉะนั้น ไม่ถนัดจริงๆก็อย่าไปแกะ ถ้าแกะแล้วเนี่ยอุปกรณ์ทุกชิ้นต้องครบ อย่างลูกปืนไม่กลัว อย่างลูกปืนเรามีสำรองอยู่แล้ว แต่ กระเดื่อง ตรงนี้ต้องสร้างขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้น แนะนำว่าอย่าแกะนะครับ อ้าวเราจะให้เจ้าของรถแนะนำตัวแล้วเล่าสู่กันฟังรถคันนี้นะครับเพราะว่า
ครับ
ปกติช่างทุกคนต้องการทำงานให้ดีที่สุด เพียงแต่ประสบการณ์ภาคสนามยังไม่เคยเจอเท่านั้นเอง ช่างทุกคนเก่งหมด แต่ประสบการณ์ภาคสนามไม่เจอ เรายังหาไม่เจอ ก็เดี๋ยวเราจะแลกเปลี่ยนความรู้กัน สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
แนะนำตัวเองนะครับ
อ๋อผมชื่อแดงครับอยู่ระยองนี่แหละฮะ ครับก็
รถคันนี้
รถคันนี้เป็น NISSAN BIG-M เครื่องเดิมมันเป็นเครื่อง Z16 ครับ แล้วก็เครื่องมันเก่าอะครับ ผมก็เลยรื้อเอา เครื่องใหม่มาเปลี่ยน ซึ่งตัวนี้มันเป็น NA20 เป็นนิสสันเหมือนกัน ของเดิมมันจะเป็นแก๊ส100%นะครับ จะไม่มีน้ำมัน แรกๆอ่ะผมมันก็ใช้โอเคนะ คือแก๊สใช้ระบบแก๊สเนี่ยครับ แก๊ส100%ไม่มีน้ำมันก็ใช้ได้ดีแหละ เครื่องนิ่งเรียบเดินเรียบขับสนุกเลย แต่มันมีปัญหาเรื่องการต่อภาษี มันยังไงอ่ะ เวลาเราจะต่อภาษีทีต้องมาตรวจสภาพเรื่องถังแก๊สต้องมาเปลี่ยนอีกถ้ามันหมดอายุอะไรเงี้ยครับ เรื่องใบรับรองจากวิศวกรอะไรเงี้ย ผมก็เลย เอาถังแก๊สออก เอาระบบแก๊สออกพูดง่ายๆแล้วก็จับคาบูเดิมของ Z16 เนี่ยใส่เข้าไป แต่เนี่ยพอใส่ไปแล้วอ่ะ ผมไปเดินไอติดแอร์ด้วยทำแอร์ทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้พอเปิดแอร์แล้วรอบมันตก แล้วก็มันเร่งแล้วมันเร่งตลอดอะไรอย่างเงี้ย คือมันปรับยังไงมันก็ปรับไม่ได้ รอบมันตกเครื่องมันดับนี่ดับมาตลอดทางแล้วก่อนมาถึงอู่อาจารย์เนี่ย
ตั้งรอบเครื่องสูงๆดับ
ใช่ใช่ครับ มาเจอไฟแดงก็ดับ ดับมันก็ต้องสตาร์ทใหม่ปิดแอร์สตาร์ทใหม่อะไรเงี้ย
คือ พื้นฐานจริงๆแล้วเนี่ยคาบูเนี่ยมันต้องใส่หันหน้ามา ข้างหน้า
ครับ
ไม่ใช่หันไปข้างหลัง ตรงนี้เขาสั่นหันไปข้างหลังแต่ถามมันใช้ได้ไหมใช้ได้
อ่าฮะ
ก็ดัดแปลงอย่างสายคันเร่ง
อ่าฮะ
จะยาวขึ้นนะฮะ
อ่าฮะ
ตรงนี้
ครับ
จริงๆแล้วคาบูเนี่ยต้องหันหน้ากลับมาทางนี้
อือฮึ
แต่นี้เขาหันกลับมาฝั่งนี้
อ๋อ
แต่ไม่เป็นไร
ครับ
ถ้าเราทำใหม่มันต้องแปลงใหม่หมดมันเสียเวลาเราจะเอาแบบเดิมๆเนี่ยเดี๋ยวแก้ไขให้อ้าวลองสตาร์ทเครื่องดู
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวดูวิธีการเช็คว่าอากาศรั่วตรงไหนนะครับ
ครับ
เราตั้งรอบเครื่องไว้สูงมาก เบารอบเครื่องก่อน เบารอบเครื่องลงมาเราจะเบารอบเครื่องให้เบาที่สุดเพื่อเช็ครั่ว อันนี้ก็คือหนึ่งเที่ยวหัวเทียนเนี่ย เที่ยวหัวเทียนนี่ผิดแน่นอนนะ ต้องให้เครื่องเบาที่สุดเราถึงจะเช็ครั่วได้
อือฮึ
เพราะจริงๆอ่ะ มันรั่วเล็กน้อยแค่นั้นเอง ไม่จำเป็นต้องใส่แวคกัมก็ได้เพราะว่าเราใช้ต่างจังหวัดไม่ใช่กรุงเทพ
ครับ
ถ้าใช้กรุงเทพอ่ะ มันจำเป็นต้องมีแวคกัมเพราะว่าเวลารถมันติด เพราะฉะนั้นเวลาแอร์ตัดรอบเครื่องต้องเบาลงมาถ้าไม่มีแวคกัมเครื่องจะเร่งเร่งจะกินน้ำมัน
ครับ
หลักๆแค่นั้นเองแวคกัมจะมีครับไม่ได้ทำ
แล้วก็ใช้งานเหมือนปกติเลยฮะเหมือนมีแวคคัมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่เดี๋ยวตั้งให้ทำให้รอบมันจะล้ำเหลื่อมกันนิดเดียวแค่นั้นเอง
ครับ เครื่องไม่มีสั่นไม่มีเหมือนเดิมใช่ไหม
ไม่มีมันจะนิ่ง
แรกๆที่สั่นเหมือนเจ้าเข้าเลยสั่นแล้วก็ดับสั่นแล้วก็ดับ
จะนิ่งกว่านี้อีกเยอะ
ครับ
อ้าวมีเช็ครั่วได้รั่วอะไร วิธีการเช็ครั่วจะมี2แบบ1น้ำ2คนเก่งใช้โซแนกจะไวขึ้น ฟังเสียงเครื่องนะ
อ๋อ
ถ้าเราฉีดไปแล้วเครื่องมันเร่งคือตรงนั้นเรารั่ว
อ๋อนี่คือวิธีเช็คเราเหรอครับ แล้วถ้าเอาน้ำฉีดน้ำไม่เข้าเครื่องไม่เป็นไรอะครับ
ไม่เป็นไรฉีดได้เลย มาก็ป้องกันน้ำ
เหรอ
ตรงนี้รั่ว นะ เนี่ยรั่วแน่นอนแล้วตรงนี้ ฐานกระบูรั่ว ฐานกระบูรั่วแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาสมมุติว่าเครื่องเดินนิ่งดีถ้าเราอังกระบูอย่างนี้ ถ้าเครื่องนิ่งขึ้น มันก็ต้องใช้ไม้จิ้มฟันหมายถึงอากาศรีดอ่ะไม่พอ เราต้องการอากาศรีดให้มากที่สุดตรงนี้ก็คือไม้จิ้มฟันไม่ต้องใช้ แล้วปรับรั่วอย่างเดียวแล้วก็
แล้วบิวไม่กลับบ้าง
คือถ้ากลับมันต้องทำขาใหม่หมด เอาตามนี้แล้วกัน พอเขาแปลงมาแล้วเขาแปลงหันหน้าเข้าในก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา
คือมันไม่ได้ผิดใช่ไหมครับทำได้
ทำได้แต่ว่ามันจะเสียเวลาเสียค่าใช้จ่าย
อ๋อ
คืออย่างนี้มันใช้ได้เราเหยียบคันเร่งได้ก็ใช้ได้อยู่แล้วไม่จำเป็น
มันใช้ได้ก็ใช้ได้เออครับ
ทำแล้วก็เสียเงินเปล่าๆ
แล้วผมสงสัยไอ้ตัวนี้คืออะไรอะครับเห็นมันมีเหมือนมีสายโยงเข้าไป
โช้คไง อันนี้ก็คือขาดิ
โช้ค
มันจะมีโช้คอัพอยู่ตัวหนึ่งอ่ะขาโช้คตัวเนี้ยเนี่ย เราดึงเนี่ย อันนี้ก็คือต่างประเทศหิมะตกหรือเมืองหนาวเขาต้องดึงตัวนี้ สายโช้คมาอยู่ในรถ
ครับครับ
เราดึงตัวนี้ให้เครื่องมันเร่งขึ้นอย่างนี้
มันอุ่นเครื่องเงี้ยเหรอครับ
ใช่
อ๋อเราคือเหมือนในรถ TFR คือปรับไว้แล้วเราก็
นั่นแหละ
ไปไหนก็ไปอะไรเงี้ยไม่ต้องมาเหยียบคันเร่งค้างอะไรเงี้ยอ๋อ
อันนี้ตัวนี้ไม่ต้องใช้เปลืองน้ำมัน
โอเคโอเค
ประเทศไทยไม่ต้องใช้เพราะอากาศร้อนอยู่แล้ว แล้วดู มูเล่เบี้ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็คดูให้ลองเปิดแอร์นี่ เปิดไฟหน้าเปิดแอร์
เออแล้วสายนี่สายอะไรอาจารย์โอ้เนี่ยประมาณเนี้ยครับ
สายไหน
สั่นเลย
สายเส้นไหนที่ถาม
หมายถึงตัวนี้ครับ ที่มันขาดไปอ่ะ
ก็เรียกว่า นมหนูเดินเบาเดี๋ยววัดน้ำยาแอร์ด้วยน่าจะเกิน เดี๋ยว ไปวัดน้ำยาแอร์นะน้ำยาแอร์เกินแน่ อ้าวดับเครื่องแล้วก็เดี๋ยวปรับคาบูตั้งเขี้ยวหัวเทียนตั้งหน้าน้องขาวใหม่
ครับ
อันนี้มันใช้CDI เขี้ยวหัวเทียนผิด เดี๋ยวคอยติดตามวิธีการแก้คาบูเรเตอร์นะครับเดี๋ยวเรา ก็ ฝากอาจารย์ประยงทำ เวลาทำอ่ะบันทึกให้หน่อย
นะครับ
ช่วงว่างๆเนี่ยบันทึกเวลาวิธีแก้บันทึกให้สมาชิกดูหน่อย อ้าวก็มอบ สวัสดี
ครับ
บ่ายวันอังคารเนาะวันนี้
ครับ
ครับกับรถ Big M เบนซินครับเปลี่ยนเครื่องมาใหม่ 6 วันเต็มๆในการแก้ไขรถยนต์คันนี้ครับระบบเครื่องยนต์เป็นวาล์วไฮดรอลิก แล้วก็ต้องดัดแปลงแก้ไขตั้งแต่ องศาจานจ่าย แล้วก็ คาบูเรเตอร์แล้วก็ใส่ vacuum ให้ดึง น้ำยาแอร์ก็เติมเกินคอมเบรกเองได้ถ้าคอมมันเบรกเมื่อไหร่ก็ต้องเครื่องก็ต้องดับ ก็ต้องปล่อยน้ำยาทิ้งไปแล้วก็ พรุ่งนี้สายมา สายวัดมาบังเอิญสายเดิมรั่ววัดไม่ได้ ก็หลังจาก6 วัน ที่แก้ไขรถยนต์คันนี้นะครับ การทดสอบภาคสนามเป็นอย่างไรเราจะให้เจ้าของรถแนะนำตัวแล้วเล่าสู่กันฟังก่อนจะมาถึงใหญ่ยนต์ทำไม รถอาการเป็นอย่างไรนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
แนะนำตัวเองนะครับ
อ๋อชื่อแดงครับ
มาจาก
อยู่ อำเภอบ้านค่ายระยองครับ
รถคันนี้อาการก่อนมาเป็นยังไงนะ
คือมันเวลาเปิดแอร์แล้วมันสั่นแล้วมันก็ดับ
ครับ
ถึงไม่เปิดแอร์เวลาขับมาเบาไม่ได้เบาแล้วมันก็ดับตลอดทางเลย
ขนาดตั้งรอบเครื่องไป1,000
อ่า
กว่าแล้วยังดับ
<laughs> ครับ
ครับ
ก็ได้แหละครับก็เลยเอามาทำ ก็คือครับ
ติดตามโครงการมาจากทางไหน
อ่า ใน YouTube ครับอาจารย์พอดีทีแรก ผมดูใน YouTube อ่ะเขาก็มันก็จะมีหลายเจ้าเขาก็บอกว่าให้ไปใส่ตัว vacuum นี่แหละ แล้วผมก็วิ่งหาตัวอะไหล่ vacuum ในระยองมันไม่มีเลย หาในอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีใครเก็บ ก็เลยพอดีไปเจอคลิปของอาจารย์ ที่ปรับจูนคาบูคาบิวอะไรเนี่ยครับ ก็เลยโทรไปดู ทีแรกนึกว่าอาจารย์อยู่ตาคลี พอดีเจออาจารย์พอดีอาจารย์รับสายบอกอยู่ระยองผมก็เลยตามมาที่นี่ก็คือโชคดีหน่อยอาจารย์อยู่ตรงระยองผมไม่ต้องไปถึงตาคลีไง ไม่ต้องถอดคาบูแล้วก็ส่งไปถึงตาคลีก็เลยอยู่นี่ ก็เลย
ถ้าส่งแต่คาบูมาเนี่ยคือกระบูเบาได้อะไรได้แล้ว แต่บางครั้งเนี่ยวาล์วมันยันมันเดินไม่เต็มสูบ
ครับ
แล้วก็แอร์เนี่ยคอมแอร์เนี่ยน้ำยาเติมเกินมาเยอะมาก เพราะนั้นคอมจะเบรกตัวเองเมื่อไหร่ก็ดับขนาด ที่ไม่เปิดแอร์ตั้งรอบเครื่องสูงขนาดนั้นยังดับ
อืม
รอบเครื่องมันไม่ได้นิ่งขนาดนี้
อ่า
มันมาประมาณพัน เกือบ 2,000 อ่ะเสียงกระหึ่มวิ่งเข้ามา เพราะฉะนั้นต้องแก้ให้ถูกจุด
ครับ
แก้กระบิวเสร็จเรียบร้อยเอ๊ะทำไมบางทีก็ดีบางทีก็ไม่ดี
ครับ
ปรากฏว่าเปิดมาดูวาล์ววัดแรงอัดวาล์วยัน
เอายันใช่ไหม
อ๋อรถใช้แก๊สมาก่อนใช่ไหม
ครับครับใช่จริงๆตัวนี้มันเป็นเครื่องแก๊สแก๊ส100%เลยไม่มีใช้น้ำมัน แล้วพอดีผมจะต้องเอาไปต่อภาษีอะไรเงี้ยแล้วเรื่องแก๊สมันตอนนี้ปัญหามันเยอะ ผมต้องมาเปลี่ยนถังอีกแล้วก็ต้องหาใบรับรองจากวิศวกรอีกอะไรเงี้ยผมก็เลยจับคาบูของตัวเดิมมันอะ Z16 เนี่ยใส่เข้าไป พอใส่เข้าไปมันก็มีปัญหาเรื่องจูนเนี่ยแหละมันไม่นิ่งรอบมันไม่นิ่งอ่ะสวิงไปสวิงมาอะไรเงี้ยเดินเบาก็ไม่ได้ มันก็เลยไม่จุใจก็เลยต้องทำให้มันไหนๆก็ทำแล้วครับ
หลังจากแก้ไขเสร็จเรียบร้อยการทดสอบภาคสนามก็ดีเสียงเครื่องยนต์ก็ดีเป็นไงครับ
โอเคครับก็คือดีดีกว่าตอนเข้ามาเยอะเลยแหละเมื่อกี้ก็ลองวิ่งไปรอบหนึ่งอะยูเทิร์นใต้หน้าสะพานบิ๊กซีนะครับเอ้ยไม่ถึงดิ ตรงหน้าวัดทับมาครับ ก็ลองกดแบบกดคันเร่งอะครับกดคันเร่งให้มันใส่เกียร์สูงแล้วกดคันเร่งแบบ kick down ไปเลยอะ เหมือนรถ <laughs> ใหม่อะเออมันก็ไม่วูบไม่ดับไม่สั่นมันก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปก็โอเคอะครับก็คือรถใหม่ก็ประมาณนั้นรถผมนี่ก็ที่ใช้อยู่ที่บ้านก็ประมาณนั้นเวลาเราเหยียบแรงๆอะ มันจะถ้ารถมันดีนะครับมันก็จะค่อยๆขึ้นไปขึ้นไปรถมันจะไม่สั่นไม่ดับไม่มีอาการอะไรเนี่ยผมก็ลองดูโอเคเมื่อกี้ขับมาก็โอเคเลย
เดี๋ยววันศุกร์ก่อนเดินทาง กล้องใกล้ๆนะครับ ปั๊มติ๊กตัวนี้ไม่ใช่ของแท้นะครับ เดินทางเดี๋ยวจะให้ยืมติดรถไปลูกหนึ่งของแท้ห้างของแท้ญี่ปุ่นเลย
ครับ
เพราะว่าเวลาร้อนเนี่ยมันจะไม่ตัดมันจะรัวตลอดแล้วเดี๋ยวก็ไหม้ เพราะฉะนั้นต้องพัก
แป๊กแป๊กแป๊ก
เพราะปกติเนี่ยเวลาน้ำมันในคาร์บูเรเตอร์เต็มเนี่ยตัวนี้จะตัดเป๊ะเป๊ะเป๊ะแค่นั้นเอง
ครับ
แต่นี้
คือถ้ามันเย็นเย็นมันตัดเหรออาจารย์
เราดับ เย็นแล้วมันตัด
เย็นตัดแต่พอร้อนแล้วไม่ตัดเลย
ใช่ ร้อนไม่ตัดอันนี้ก็คือมันคาบูของจีนอะพูดง่ายๆ
อ่าฮะ
ถ้าของแท้ในลูกนึงอะพันปลายๆนั่นน่ะนั่นแหละแท้
เนี่ย 1,100 บาท
เนี่ยไม่แท้หรอกราคา <coughs> เอาเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูหน่อย
ครับ
ปั๊มติ๊กจะไม่ตัด เดี๋ยวปิดแอร์ก่อนสตาร์ท
แอร์
นะฮะปั๊มติ๊กรัวไม่ตัด
เออ
ปกติต้องตัดแต่อย่างนี้วิ่งไปแล้วมันจะน็อกกลางทาง
อืม
แต่นั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ของมาถึงเดี๋ยวจะก่อนเดินทางวันศุกร์ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับวันศุกร์
เดี๋ยวจะให้ยืมไปให้ติดรถไป
เดี๋ยววันพฤหัสเดี๋ยวแวะเข้ามาครับ
ได้
แล้วถ้าผมเปลี่ยนนี่อาจารย์ ผมทำยากไหมอะถ้าสมมุติมันมีปัญหา
ต้องเปลี่ยนก็คิดค่าของอย่างเดียวเดี๋ยวเปลี่ยนให้เพราะว่า เราไม่ได้กินกระแรงอยู่แล้วเราต้องกลับหัวลงล่างไม่ว่ากลับ
ครับ
อันนี้มันไอหัวทิ่มลงดิน
อืมอืมหมายถึงอะไรอะไรที่อาจารย์จะให้ผมยืมเวลามันเสียสมมติอ่ะผมทำเองได้เลยใช่ไหมมีสายสองเส้น
ต้องกลับมันใหม่ ของ ก็ เองได้เลยก็ต้องตัดสายตัวนี้ต้องมีตะไคร้ผ้าเทป
ครับครับ
แล้วก็อย่าไปต่อผิดนะมันจะมีสายไฟกับ
ครับผม อ่า ไปต่อผิดไม่ได้เลย
ต่อผิดไหมเลย
ครับ
จะมีสายดินกับสายไฟ
อ่าอ่าอ่าก็ต้องไล่ให้ดี
นะ ต้องไอเนี้ยสายไฟ ดำคาดขาว ดำนี้คือสายดินเราดูจากตรงนี้
ถ้าของมันเลยเท่าไหร่ครับอาจารย์
อยู่ที่ประมาณ 1,700 ของแท้ญี่ปุ่น ถ้าวิ่งใกล้ๆในเมืองไม่เป็นไรหรอกแต่ไกลๆเมื่อไหร่มันน็อกเยอะ
อืม ไกลแน่ครับ 800 กว่าโลอ่ะผมจะเอาไปลอง800กว่าโลเลย
เราเจอบ่อย เพราะว่าเครื่องยนต์เบนซินต้องเดินประมาณนี้ ถ้ามันเดินแบบกระหึ่มเลยนั้นไม่ใช่
ใช่เพราะว่าตัวเก่าผมอ่ะที่ผมเอาออกตอนที่เปลี่ยนแก๊สอ่ะปั๊มอ่ะมันไม่ได้ทำงานแบบนี้มันจะทำติ๊ก ติ๊ก
น้ำมันเต็มจะตัด
อ่าใช่แล้วตัวนั้นเล็กกว่านี้ด้วยไม่ได้ใหญ่นะตัวนิดเดียว
ใช่ มันมีตัวกลมกับ ตัวแบบนี้แล้วก็จะมีตัวสี่เหลี่ยมที่มันใช้ในซูบารุ
อืม
แต่ทีนี้หายากไม่มีแล้ว
แต่ของอาจารย์นี่ตัวเท่านี้เลยป่ะ body เดียวกันเลยป่ะครับ
ต้องดูว่ามันจะมีตัวกลมกับตัวแบบนี้แบบนี้เหมือนกันแต่เป็นสีเงิน ไม่ใช่สีทอง
อืม
นะของญี่ปุ่น
อืม
ไปดูไอ้พวกสายไฟก็รู้แล้วเนี่ย
อืม
สายเล็กนิดเดียวข้างในอ่ะ อ้าวสุดท้ายได้จากฝากอะไรถึงสมาชิกที่ใช้รุ่นคาร์บูเรเตอร์บ้าง
อ่ะโอเค อ๋อ <laughs> ก็รถเก่าก็ต้องทำใจอะครับมันไม่100%เหมือนรถใหม่ละครับ ก็ต้องหาช่างที่ไว้ใจได้แล้วก็ทำคาบูโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยครับก็โชคดีที่มาเจออาจารย์เพราะถ้าติดตามใน YouTube ก็จะมีหลายรุ่นหลายคันเลยที่อาจารย์เขาทำอะครับ ก็ลองเข้าไปดูแล้วกันครับ เนาะโอเคครับ
ขอแนะนำจังหวัดไกลๆนะครับถอดคาร์บูเรเตอร์แล้วส่งไปที่ตาคลีอยู่ที่ตาคลีนั้นเราจะมีแท่น ซ่อมคาบูเสร็จเรียบร้อยเราจะติดเครื่องเร่งปรับรอบเดินเบาเร่งเสร็จเรียบร้อยเราจะส่งกลับให้พร้อมกับคลิป ที่ช่างเขาได้ทำการแก้ไข นะครับ พยายามอย่าถอดเองนะครับอุปกรณ์ที่เสียเวลามากที่สุดก็คือต้องสร้างขึ้นมาใหม่เพราะว่าหาซื้อไม่มี อย่างไส้ในอ่ะหลายรุ่นโดยเฉพาะมิตซูคันนั้นอ่ะ ต้องทำเสร็จแล้วมาวัดไม่ได้ก็ต้องทำ มันต้องสร้างขึ้นมาใหม่เพราะฉะนั้นเรารื้อไปแล้วแต่เราไม่มีความรู้ กลไกข้างในมันหายทีนี้เราก็ต้องไปหาซื้อ มันหาซื้อไม่ได้เราก็ต้องสร้างขึ้นมาใหม่จะเสียเวลามากตรงนั้น อ้าวสุดท้ายแล้วขอให้สมาชิกทุกท่าน ที่ชมอยู่ สุขภาพแข็งแรงและมีความสุขตลอดไปครับสวัสดีครับ
โอเคครับครับ